สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศตั้งประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงาน ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศทุกสาขาอาชีพเด้อพี่น้อง ลุงอ้วนเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องคนทำงาน ผู้ใส่แรงงาน มื้อนี้ลุงอ้วนมา แวะ เยี่ยมยามพี่น้องผู้เพิ่นมักเฮ็ดเกษตร ผสมผสาน ลุงใหญ่ทั้งบ้านโคกพัฒนาหมู่สิบตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายพี่น้อง วันท่อนเพิ่นเฮ็ดเกษตรผสมผสานปลูกทุกอย่าง ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกตัวนี้ พวกเริ่มต้นแต่สะดอกสะเดา ลิ้นจี บักพร้าวน้ำหอมมีเบิดพี่น้องเอ้ย บักพร้าวเพิ่นก็ได้ผลผลิตแล้วเพิ่นเป็นหมากเป็นพวงหมดแล้ว อันนี้ลิ้นจีบ่ลุงใหญ่นี่ โอ้เพิ่นว่าปลูกปลูกสามปีได้กินหมากแล้วพี่น้อง สามปีจักปีก็ลุงใหญ่นี่
สามปีครับนี่
พวน่ะ ได้กินหมากแล้วท่านนะว่าปีนี้หัวก็เป็นห้วยดอก
สาว ปลูกผักทำการเกษตร ไปท้ายเอาพร้อมเด้อเด้อเอา
<laughs> โอ้ครับผม โอ้ นี่หมองอยู่หมองเศร้ากันพี่น้อง คนมาเขตหวัดดีด้วยไงหวัดดีครับหวัดดีเป็นทางการครับผม
ว่าเดี๋ยว ครับผมครับผม
พญเดช บ้านโคกพัฒนาหมู่สิบพี่น้อง
ครับครับครับ
คนเคยร่วมงานกันมา
อ่าโอเค
โอ้น่ะมื้อนี้ลุงอ้วนแวะมาเบิ่งกัน เพิ่นเฮ็ดเกษตรผสมผสาน
ครับ
แวะมาเบิ่งแมงน้ำเพิ่นน้ำพี่น้อง
ครับครับ
เพิ่นอัน
มึงแต่โซ่แม่งน้ำเด้อ
<laughs> เพิ่นจับแมงไต่แมงในเช้าละสามโลสี่โล ลุงอ้วนแล้วมาแวะน้ำเพิ่น ว่าน่ะ เพิ่นหารายได้เสริมนี่พี่น้องแมงอ่ะว่าน่ะ
ให้เอาเข้าน้ำ เอาพงซักมาเล่นน้ำ
ครับผมว่าน่ะโอ้
นี่
มื้อนี้ลุงอ้วนมาแวะอุดหนุนมันแมง
เออ ครับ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 
<laughs> ได้สามกิโลท่านมื้อนี้ครับผม <laughs> แล้วลุงอ้วนเด้อเอาไปน้ำพี่น้อง
<laughs> แบบลูกสาวรวดได้หัวสวนได้ปุ๊บ
ว่าน่ะ อันนี้เป็นหัวเป็นสวน
ประกัดก็มีนั่น
นี่ผักสวนครัวรั้วกินได้เพิ่นว่า
บ่ประกัดสายพันธุ์สายพันธุ์กัดเลย
อันนี้ปลากัดเลี้ยงมันปลากัดปลาลุงไง
ครับ
แม่มันนี่
บ่ประกัดเพาะ
เลี้ยงจำนายคือเลี้ยงกัดธรรมดาด้วยนี่
กัดสายกัด
สายกัด
ครับ
ความปลาสวยงาม
บ่ได้เอาสวยงาม
โอ้กัดอย่างเดียว
ส่งส่งกัดอย่างเดียว
<laughs> สายพันธุ์ใดเลยยังไงนี่กัดหมัวบ้านบ่
ฮะ
กัดหมัวบ้านบ่
บ่ครับสายกัดลาดเท่า
เออขายขายทุกเดือนทุกปีตลอดเวลาบ่ทุกปีบ่
ครับครับขายอยู่เรื่อย ผู้จักวัดฝนตกปีใหม่ม่านจังน้อยเขาก็มาเอาแหละเล็กน้อย
โอ้เพาะพันธุ์ขายวันเถาะ
ครับ สายกัดโดยเฉพาะ
ไอ้ตัวเพิ่นอยู่ไสคือบ่เห็น
โอ้อยู่เลิกตัว
อยู่แล้วเพิ่นลี่แล้วบ่นี่
ครับครับระยะนี้ลี่
อืม พญสมเดชแล้วเพาะประกาศขายพร้อมพี่น้อง สายพันธุ์ไหนมาใส่แล้วครับนี่
ไอ้มาตาแถวเขต ศรีธาตุแน่ แถวเขตไอ้
อืม
ชลบุรีแน่
กัดดีกัดเก่งเพิ่นว่ากัดดีกัดเก่ง
หลังเชิงเศร้า ปลาลาด ปลาลาดสายกัด
เอ่อปลาลาดสายกัด โอ้เพิ่นเพาะหลายตัวนี่เว้ย
แล้วก็ลูกสาวคุณละยางเป็นตัว
เออ
มีแต่ผัก จะมีลูกสาวเฮ็ดกระได นั่นละ
พยางเบิ่งง่วงข้างล่างแน่ลุงไงย่างได้บ่
นี่นี่
ใช่ล่ะ
ยายแล้วอยู่พุ่นละ
บ่ยายอยู่
ยางไปนี่ละ
ยายอยู่ข้างล่างบ่
แม่นกระทาย
อ๋อเป็ด
ทายเป็นนี่แล้วก็เบิ่งของลูกสาวให้เบิ่งงัวอยู่หั่นละ
หมูหมากาไก่ก็มีตัว
มีมีไก่ง่วงไก่ง้างมีหมดนั่นละ
โอ้เอาทุกอย่างตัวนี้นะ เดี๋ยวลุงอ้วนขออนุญาตเด้อลุงใหญ่เด้อ
ครับผมครับผม
สิลงไอ้เบิ่งกัน ตัวงัวตัวนั้นเพิ่นกันนะเทียมันเปิดราคาขายนำพี่น้องเอ้ย ปูปลาหน้าน้ำก็มี ขออนุญาตถ่ายทำเด้อพี่น้องเอ้ย มาแวะเยี่ยม พ่อลุงใหญ่ พ่อใหญ่สมเด็จ ว่าเห็นหน้าเห็นตากันเพียเลยแวะเยี่ยมยามถามข่าว โอ้เล่าว่าพาลูกพาหลานมาเฮ็ดภาษานี่พ่อใหญ่สมเด็จ โอ้ปลูกผัก ปลูกทรงขายบ่ครับนี่แล้วปลูกกินในครัวเรือนนี่ โอ้ขายแน่กินน้ำเตี้ย ครับ โอ้ พี่น้องทั้งบ้านโคกพัฒนาหมู่สิบครับพี่น้อง เป็นปลูกผัก ขายพร้อมกินน้ำ ลูกหลานพ่อใหญ่สมเด็จเท่านี้ละ บ้านโคกพัฒนาหมู่สิบ หน้าหนังพ้นพิสัย ตำบลเดียวกันกับลุงอ้วนนี่ละ โอ้ พื้นดินแห้งๆแล้งๆมันก็ พลิกพื้น แผ่นดิน เห็ดอยู่ดิเห็ดกิน โอ้ โดยรอบแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยแห้งแล้งหลาย แต่ว่ากัดจ้อน้ำจ้อ บาดาล เฮ็ดเกษตรผสมผสาน เพื่อได้อยู่ได้กินได้ขายพร้อม ปล่อยงัวไปเนาะป่ายเนาะ <laughs> แม่ มาแวะเยี่ยมยามถามข่าวเด้อป่ายโอ้ไกลหลายตัวนี่ไหม ปล่อยเพื่อนเราบอกว่าครับ เออ โอ้ไก่ไก่พันธุ์ใดเนาะนี่เพิ่นเอิ้นพันธุ์หยังนี่เนาะ ข้อแดงๆนี่ ไก่มอดติ อืม สวัสดีครับแม่ป้าครับ สวัสดีครับ นี่พญายเดชเราไว้เราขายงวดเลยสองตัวเลยปีนี้
ว่าสละขายไปแล้ว
<laughs> ขายแล้ว
เออมันดื้อหัวดื้อสวนแล้วก็ขายออกไป
เอ อดื้อหัวดื้อสวน โอ้ยางกระจีดตัวนี้ไหม
กรีดอยู่แต่ว่าแปลงใหญ่พันได้กรีดแปลงน้อยนี่ลูกสาวผู้น้อยกรีด
โอ้
กรีดไปนั่ง
เปิดท่านปิดหน้าป่ะครับให้จีดอยู่
อันตัวใหญ่หันบ่ทันได้กรีดปิดหน้าไว้อัน
ปิดหน้าแล้ว
กรีดปิดแล้วก็เริ่มมากรีดหัวก็ได้สองเทื่อ
อืม มาเบิ่งแม่งน้ำพึ่น มันได้สามโลท่านมือนี่ <laughs>
มันแดดเด้
ครับโอ้ได้หลายตัวนี่วะ
มันแดดคันมันแดดเออมันนั่นก็ได้อยู่คันมันแดดกับเช้า
อืมครับ
คันมันครึ้มอากาศเย็นๆมันก็บ่ได้
ครับ ไปเบิ่งอันหมองเพิ่นไต่แมงว่ามันคือได้เห็นนี่ลุงอ้วนไต่คือบ่ได้พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย เลิกล่าว่างมือทั้งการบ้านการเมือง ทั้งกับ ไปอยู่หัวอยู่สวน เลี้ยงงัว เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เฮ็ดการเกษตรผสมผสานพี่น้อง โอ้เราปล่อยงัวแล้วตัวนี้ มาบ่ทันโลพี่น้อง เราปล่อยงัวแล้ว มาจะเบิ่งตัวงัวเรานำ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีบ่สนุก พุ่น งัวเราอยู่กลางทง ปีนี้ขายออกสองตัวแล้วท่าน บรรยากาศโดยรอบครับ โอ้นี่ว่าหมองเก็บเก็บเฟี้ยงเพิ่น นี่เครื่องใหม่เครื่องมือหาอยู่หากินมันพี่น้องเอ้ย ของทำเงินเพิ่น ทำเงินทุกเศร้า ไต่แมง ไต่แมงกีซอน เสาละสามโลสี่โลบ่ขาดได้พี่น้องนี่ โอ้ครับ ผลมันใส่หลอด หลอดเง่า ใส่ โอ้ดอก ห้อนสองตัว ล่อแม่ง ข้างล่างนี่หลอดสีน้ำ บ้าขอท่าแต่พอยีเดชนี่เพิ่นปิดไว้พี่น้องเปิดบังกระดา เพิ่นปิดไว้ใกล้หน่อยตกว่าท่าน โอ้ นี่จังซี่ เอา เพิ่นเทพื้นพี่น้อง โอ้ลงทุนเทพื้น กว้างสามเมตร มณฑลตัวนี้ เห็ดอ่างไว้กลาง โอ้ ไฟไว้ แม่งมากก็มาตำแผ่นสังกะสีกันไหลลงนี่ติ อ่างน้ำมัน กว้างประมาณ เจ็ดสิบเซน ยาวเมตรห้าสิบ เสาละสามโลสี่โลอยู่พี่น้อง พอได้ เป็นค่าใช้จ่ายอยู่ เออเขาท่าเว้ยอย่างนี้สมเด็จ มองเป็นพักเป็นเศร้าเป็นอยู่ไก่ทงไห้ทงหน้าพี่น้องเนี่ย แม่งกีซ้อนแถวนี่บินมานี่เบิดเด้อ เนี่ย ฝากฟังท่านี่ก็เป็นสวนยาง นี่ลุงอ้วนพามาชม พี่น้องเกษตรกรทั้งบ้านโคกพัฒนาพี่น้อง โคกพัฒนาหมู่สิบ เป็นเฮ็ดเกษตรผสมผสาน โอ้มีหดไก่ง่วงตัวนี้ ไก่ง่วงขายโลเท่าไหร่เลยแม่ป้าเนี่ย
ร้อยห้าสิบ
โอ้ ไก่ง่วงก็มีเป็ดเทพก็มีบ่ครับ
บ่บ่เลี้ยง
โอ้
ลงกินปลาในสานะ จักหอยจักปลาคันเอามาเลี้ยงบัดนี้เจ้าของเพิ่นสิบ่ได้กินบัดนี้
<laughs> โอ้เพิ่นกินหอยเด้
โอ้ยแม่น
เออลงไอ้สากินหอยเบิดดิหอยจูบ
เอ้ยกินน้อยกินปลาน้อยไปซะตัว
อืม
ก็เลยว่าเลี้ยงไก่นี่ล่ะว่าซั่นน่ะเลี้ยง เป็ด
อันนั้นไก่พื้นบ้านเท่านี่บ่ครับนี่
ไก่พื้นบ้านน่ะ
เออขายโลเท่าไหร่ไก่พื้นบ้าน
อันนั้นที่ว่าเฮาก็ลางเทื่อเฮาก็เฮ็ดไปตลาดเทื่อโลละอันนั้น ตับไตใส่ยังว่าโลละร้อยแปดสิบอยู่นี่ถ้าขายร้อยแปด้สิบนี่คือโลละร้อย
โอ โลกคนล้นปีกแล้วเนี่ยโลร้อยแปดสิบ
แม่น
โอ้
บ่เหลือไปยังใดเทื่อละ สี่ตัวห้าตัว
โอ้ไปลงตลาดนัด
แม่น
นัดไหนล่ะครับนี่
บ้านนาหนังเฮานี่ล่ะ
โอ้ ตำบล บ้านนาหนัง
เออบ้านนาหนังเฮานี่ล่ะขายผักขายหญ้าเฮ็ดหยังก็ร่วมกันไปนี่ล่ะ
ครับ โอ้ขันเฮาลกคนล้นปีเค็ดไปเรียบร้อยโลแปดสิบโอ้ร้อยแปดสิบ ขันขายอันไก่สดธรรมดาโลร้อยเลยครับ
ขายโลละร้อย
อืม
โลละไก่ขายนั่นล่ะ
โอ้ยางกับมีเกียรติ เขาท้าไว้พระเดียดนี่ รายได้เขาทุกมือตัวนี้ อันนี้ก็สาปลา เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไปอยู่ได้กินพร้อม ทั้งสื่อทั้งขาย ของอยู่ของกินเพียบ ผ้าหนมหอมจักปีได้กินหมากลุงไง
ฮะ
ผ้าหนมหอมจักจักปีได้กินหมากวะ
สี่ปีครับ
สี่ปีบ่
ครับ
โอ้
ปีที่สี่ได้กินแล้วสองปีแล้วได้ผ้านี่
อืม ได้กินสองปีแล้วตี
ครับ
โอ้ ผัก ก็แซ่บแซ่บก็มีตัวไหน
กำลังปลูกไม้ไม้หุ่นในสวนหน้าป่านเนี่ย
ลิ้นไหม อืม
ได้ขายผักกันสะระแหน่
เฮ็ด
สะระแหน่ผักกัน
ปลูกผัก ลงตลาดนัดเด้อพี่น้องไอ้พญเดช ตลาดนัดพุ่นละทั้งตำบลเฮาพุ่นละบ้านนาหนังพุ่นละ
ครับ
เพิ่นมีทุกนัด
ครับ
นัดนัดเอ่อ ทุกมื้อวันหยังเนี่ยลุงไง
วันพุธวันเสาร์ครับ
วันพุธวันเสาร์ทุกเช้า
ศุกร์เสาร์ครับ
ทุกเช้าวันพุธ วันเสาร์
ครับ
โอ้มีของ
มีแม่มีแม่งประเดิมพร้อมตลอด
ซื้อของขายเนี่ยไปลงตลาดนัดพุ่นแหล้วพี่น้องไอ้เราปลูกไว้บ่ได้ ถิ่มเด้
ประเดิมนัด
เออ
แต่ละนัดจะมีแม่งประกบตลอด
ปลูกผักปลูกมีไว้นี่โอ้ย ไปลงนัดนี่เกี่ยงตับย้ายแล้วว่า
ครับ
ไก่บ้านกับลกคนล้นปีกแล้วโลร้อยแปดสิบพุ่นอ่ะ เป็นไก่เนื้อไก่สดธรรมดาเนี่ยโลร้อยบาท อืม ครบอย่าง อาหารการกินอยู่บ้านลุงใหญ่ พอยเดช
แม่
ทางบ้านโคกพัฒนา
นัดแม่
หมู่สิบ
แม่ไม่ให้ทุกนัดเด้อ
ครับผม อันผู้ใดอยากกินหมดกินแมง อันแมงกีซ้อนเขาเนี่ยแหละเป็นมาลุงไง
ครับผม
อ่าทุกนัดเราไปลงตลาดนัดเด้อพี่น้องกูละอยู่ตลาดนัด ทางบ้านหน้าหนังเขา
ครับ
ของทุกเสาร์วันพุธวันเสาร์เห็นแล้วว่า ไอ้ป้าเราสิไปนั่งขายอยู่พุ่นล่ะ ขายรับขายดี แมงกีซอน เออเพิ่นอยู่บ้านสวนเพิ่นระเบิดจากเวทกินพี่น้องให้เพิ่นปลูกผัก
ทอดกับขายตรง
อ่าขายส่งก็ส่งขายย่อยก็ขายปีกก็ขาย
ครับ
เพิ่นปลูกของ ผักอ่างนั่งหญ้าปูปลาหน้าน้ำมีเบิด
ครับ
เออ
อยากกินพริกเอาตัวสดพริกเอา
ครับ
ใส่ปลานิ่ม แล้วก็เทียมนี่ ก็ไปขายดอก
ข้าวน้ำหอมก็ได้ผลผลิตแล้ว
ครับ
เอาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วน บ้านนาน้ำเนี่ย ในเดินการเดินทางไปทำคลิปต่อๆไป เพื่อนำเสนอพี่น้องนะครับ ภาพ วิถีชีวิต บ้านๆแบบบ้านเฮานี่แหละ เป็นกำลังแรงใจพี่น้องคนทำงานนำคนใช้แรงงาน ให้สุขภาพแข็งแรง ลำลำไปรวย เบิร์ดทุกทุกคนครับผมสวัสดีครับ